สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ 1 นะครับ สำหรับตอนที่ 1 เนี่ยเป็นการ เริ่มต้นนะครับ การใช้ Navisworks นะครับ ก็จะมีการไป Export Model from Revit นะครับ ให้มันเป็นไฟล์นามสกุล NWC นะครับ แล้วก็ รู้เรื่องเกี่ยวกับไฟล์ Type ของไฟล์ Navisworks นะครับ โอเค แนะนำการเข้ามาดูนะครับ คอร์สเรียนนะครับ ทุกคนนะครับเมื่อผมเชิญเข้ากลุ่มนะครับ ก็จะเข้ามาดูใน หน่วยการเรียนรู้นะครับ ตรงนี้นะครับ คือหน่วยการเรียนรู้เนี่ยผมจะแยกออกนะครับ มีอยู่ 8 หน่วยนะครับ เดี๋ยวตอนที่1ครับผมก็จะเอาใส่ลงไปในนี้นะครับ ผมก็จะ สร้างโพสต์ลงไปในตอนที่1นะครับโอเคสำหรับตอนนี้ที่ผมเปิดดูเนี่ยผมยังไม่ได้ เอาคลิปลงนะครับ โอเค เมื่อเราเข้ามา ที่ เดี๋ยวเราจะปิดไปก่อน เดี๋ยวผมปิดไปก่อนนะครับ เราต้องรู้เบื้องต้นในการเปิดโปรแกรม Navisworks นะครับ แล้วก็โปรแกรม Revit นะครับ มาที่โปรแกรม Revit นะครับ การเตรียมไฟล์ที่จะส่งออกไปนะครับ ในการเตรียมไฟล์ของเราเนี่ยมันมี แล้ว มันมีอยู่ก็คือว่า ถ้าเกิดว่าเราทำในโปรเจกต์เดียวนะครับ คือหมายถึงว่า ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็คือ สมมตินะครับ สมมติ ผมมีโครงการ ของผมอยู่นะครับ ผมมีโครงการของผมอยู่ในนี้นะครับ ก็คือจะมีการแยกนะครับ จะมีการแยกระบบนะครับ แยกระบบออกไปนะครับ มีท่อ มี structure มีโครงสร้างอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ไป double click เข้าไปข้างในแล้ว export มันทีละตัวนะครับ วิธีการของผมก็คือ ถ้าผมทำงานอยู่ที่ โปรเจกต์นี้นะครับ ผมก็จะลิงก์ตัวลิงก์ผมก็ลิงก์เข้ามานะครับ แล้วผมก็จะ ทำการ Export ไปในหน้านั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างขึ้นมาก็คือผมจะ เปิดโปรเจกต์ไปขึ้นมานะครับ ครับเปิดโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมานะครับ ทีนี้ผมก็จะไป เขาเรียกว่าไปลิงก์นะครับ ไปลิงก์ Revit เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอา ไฟล์ มันเป็นไฟล์ sample นะครับ เดี๋ยวผมจะ copy ไป copy ไปเลย ไหนว่า sample นะครับ ผม copy มาแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะลิงก์ architecture เข้าไปนะครับ ผมก็จะ ดึงเข้ามานะครับปั๊บ ผมลิงก์เข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นลิงก์ตรงนี้อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีลิงก์อื่นๆนะครับ อย่างเช่นระบบอื่นๆ อย่างเช่นตัว structure นะครับ ผมก็ลิงก์เข้ามา ไม่รู้ว่าตรงกันหรือเปล่าเนาะ อ๋อ มันไม่ตรงกัน โอเค อันนี้อยู่ ตัว structure อยู่คนละจุดกันนะครับ วิธีของผมก็คือ move นะครับ ผมก็ใช้วิธีการ move มาจุดนี้นะครับ แล้วผมก็2ตัวนี้ผมก็ปักหมุดไว้นะครับ ทีนี้เมื่อเราอยู่ที่หน้านี้นะครับ เรา ปกติเนี่ยเราลิงก์เข้ามาแล้วเราก็จะเขียนระบบอะไรเงี้ย เราต้องมา create floor plan อะไรใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ ก็คือผมจะ เขียน ท่อนะครับ เขียนท่อเลย ครับท่อมันก็จะอยู่ที่ชั้นหนึ่ง อย่างนี้นะครับโอเค ผมขอเซฟก่อน เป็นตัว test นะครับ เมื่อเวลาเราจะ export ออกไปเนี่ย ถ้าเรามีหลายระบบนะครับ ให้เรานะครับ ให้เราจัดการเกี่ยวกับ view ตัวนี้นะครับ สมมุติว่าผมจะ duplicate ตัวนี้ออกมา เพิ่มมา ผมก็จะคลิกขวา rename ตัวนี้เป็น AR นะครับ แล้วก็ duplicate เพิ่มนะครับ เป็น ST นะครับ แล้วก็ duplicate อีกอันหนึ่งก็คือเป็น HV นะครับ ก็คือเป็นระบบท่อลมนะครับ ทีนี้ในช่างมัน AR นะครับ AR เราก็ไป VV กด VV แล้วก็ไปปิดลิงก์ของ Structure นะครับ แล้วก็คลิกเฉพาะ Architecture แล้วก็กดไปที่แว่นตา แล้วก็กด Isolate Element นะครับ แล้วก็คลิกตรง Apply Hide อีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะได้แต่เหลือแต่ Architecture อยู่ แล้วก็ส่วน HVAC นะครับ เราก็ไปกดลิงก์ไฟล์เนี่ยปิดไปให้หมด กดอย่างนี้นะครับ เราก็กด Save Structure ครับ ก็ปิดไปนะครับ ปิด Architect ไป เหลือแต่ Structure ไว้นะครับ แล้วก็คลิกที่โมเดลของ Structure แล้วก็กด Hide Element แล้วก็กด Apply นะครับ ผมก็กด Save อีกทีนึงทีนี้เราก็จะ Export ออกมานะครับ บางคนอาจจะ Export ทีเดียวตู้หมดไปหมดเลยเนี่ย ก็คือถ้าสมมุติว่าเรามีเป็น 10 ระบบนี่เราจะต้อง Export ทุกครั้งนะครับ บางทีก็ Export ออกไม่ได้นะครับ แทนที่เราแก้แค่ระบบเดียว เราทุกครั้งเราต้องมา Export ทุกอย่างเนี่ยอย่างนี้ก็คงไม่ดีนะครับ เราจะ Export ไปทีละตัวนะครับ ผมจะ Export ตัว AR ก่อนนะครับสำหรับ Revit นะครับ ถ้าเราไม่มีโปรแกรม Naviswork นะครับ ลงในเวอร์ชันเดียวกันนะครับ มันจะไม่มีไอคอนตัวนี้นะครับ จะไม่มีเมนูนี้ให้เราใช้นะครับ เราก็จะกดไปที่ NWC นะครับ ปั๊บขึ้นมา มันก็จะบอกว่าให้เราไปเก็บไว้ไฟล์ไหน เราก็เลือกที่ที่เราจะเก็บนะครับในที่นี้ผมตั้งนะครับสำหรับชื่อไฟล์นะครับ เราก็ตั้งชื่อให้มันได้มาตรฐานนิดนึงนะครับ ก็คืออาจจะเป็นโปรเจกต์ โปรเจกต์หนึ่งนะครับ ก็คือตั้งชื่อไป นะครับ ชื่อโปรเจกต์นะครับ แล้วก็เป็นอาจจะเป็นชื่ออาคารนะครับ อาคารหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็น อาคารหนึ่ง area อะไรนะครับ หรือ on หรือทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็น AR นะครับ แล้วก็ area ก็อาจจะเป็น on ก็คือ ALL นะครับ แล้วก็ ใส่ไปเป็น น่าจะเป็นเวอร์ชันนะครับเวอร์ชันของ Revit เวอร์ชันของ Naviswork นะครับ เป็น 2019 นะครับ หรือต่อไปอาจจะมี Revise 0อะไรเงี้ย ก็แล้วแต่เรานะครับ ทีนี้เรามา setting ตรงนี้นะครับ ตรงหน้า setting นะครับ ตรง Revit นะครับ มันจะมีนะครับ มีขึ้นมาอย่างนี้ น่าจะเป็น standard นะครับ เดี๋ยวผม เลื่อนลงมาให้ใหญ่ๆหน่อยนะครับ ผมจะอธิบายทีละตัวนะครับไอ้นี่ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะครับ convert element ID เนี่ยเราต้องติ๊กนะครับ ข้างบนไม่ต้องติ๊กใช่ไหม แล้วก็ element convert element property อันนี้ผมต้องติ๊กนะครับ convert light เกี่ยวกับแสงสว่างเนี่ยผมไม่เอานะครับ แล้วก็ cat ไม่เอา convert link file เนี่ยผมเอานะครับ แล้วก็ convert attribute เอา แล้วก็ convert URL สมมติว่า URL เนี่ย ตอนนี้เราไม่ต้องเอาไปก็ได้ เพราะว่า มันเป็นแค่การเช็ค CAD เบื้องต้นนะครับ ไม่ได้ไปทำ FM management นะครับ coordinate เลือกเป็น project internal นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ติ๊กถูกนะครับ device แบ่งเป็นชั้นนะครับ เป็น level แล้วก็ current view ตรงนี้ก็คือ หรือทั้งหมดนะครับ หรือ selection เฉพาะที่เราเลือกนะครับ ผมเลือกเป็น current view ก็เฉพาะ view ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็กดโอเค ทีนี้เราก็ต้อง มาหน้านี้ใช่ไหมแล้วก็กดไฟล์นะนามสกุลมันจะเป็นนามสกุลเดียวก็คือ nwc จากนั้นเราก็กด save นะครับ ปกติผมว่าจะรวบรัดนะครับในการทำวิดีโอ แต่ว่าผมเลยต้องทำทุกขั้นตอนให้ดูมันก็เลยต้องอาจจะใช้เวลาเพิ่มขึ้นมาจากที่ผม กล่าวไว้นิดนึงนะครับที่ผมว่าจะทำคลิปสั้น 3-4 นาทีนะครับ แต่ทำไปทำมามัน ต้องทำให้ดูนะครับ ถึงจะทำได้ นะครับ HV นะครับวันนี้ทำมาจากประสบการณ์นะครับ HVAC นะครับ สมมุติว่าเรา จะ export เราก็คลิกตรงนี้นะครับ save as เอ้ยไม่ใช่ ไปที่ Export นะครับ NWC นะครับ มันมีอยู่ที่ 2 อันนะครับ อันนึงก็อยู่ที่ Add in นะครับ ก็ตรงนี้ก็เลือกเหมือนกันนะครับ เราไม่ต้องเอาตัวนี้นะ Switch back เราไม่ต้องใช้หรอก ใช้แต่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ผมตั้งเป็น ME นะครับ MEP นะครับ ทีนี้ก็ MEP แยกระบบไปอีกก็เป็น HV นะครับ แล้วก็ all ก็คือทั้งหมดนะครับ ผมก็กด save ไป ปั๊บเสร็จแล้วนะครับ มันน้อยเนาะ ทีนี้ผมก็มาที่ structure นะครับ ผมก็ export Navisworks ไป ก็เปลี่ยนแค่ตรงนี้เป็น ST นะครับ แล้วก็กด save ผมยังไม่พอใจนะครับ คือผมอยากใส่ระบบเพิ่มเข้าไปอีกก็คือน่าจะเป็นพวก เขียนท่อสปริงเกอร์หรืออะไรก็ได้นะครับ ผมก็จะ วิ่งให้มัน ชนกันหน่อย ครับ มันมีท่อโผล่เข้ามาด้วยเนาะ อันนี้อยู่ที่ระดับอะไร 29 มันต้องชนกันแน่แหละ ผมก็ rename ตัวนี้นะครับเป็น FP นะครับ เป็น Fire Protection เนาะ ทีนี้เราก็กด VV นะครับ แล้วเราก็ไปปิดตรง ลิงก์ไฟล์นี้นะครับ แล้วก็ กดแท็บนะครับ ปิดไปนะครับท่อลม เราจะท่อสปริงเกอร์ไว้ ทีนี้เราก็ไป Export อีกทีหนึ่งนะครับ เป็น NWC เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ มี เรียนรู้เรื่องการ Export เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็ 10 นาทีกว่าแล้ว ทีนี้เกี่ยวกับไฟล์ type นะครับ NWC NWF NWD นะครับ ผมจะพูดถึงว่าเนี่ยก็คืออันแรกก็คือเราเนี่ย NWC หมายถึงว่าเป็นไฟล์ที่เรา export นะครับเขาเรียกว่า export มาจาก Revit นะครับ หรือเป็นไฟล์นามสกุลอื่นก็ได้นะ แต่ไอที่เราพูดเนี่ยก็คือพูดถึงเรื่องเจาะจงเรื่อง Revit โดยเฉพาะนะครับ NWF นะครับก็หมายถึงว่าเป็นไฟล์หลัก เป็นไฟล์แม่นะครับ เป็นไฟล์ เซนทรัลแล้วกันนะครับ เป็น central file นะครับ แล้วมันจะ เขาเรียกว่า append NWC ไว้นะครับ NWC ของงานHV นะครับ บวก NWC ของงานอื่นๆนะครับ ของงานอื่นๆนะครับ ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นงานอะไรนะครับ เป็นไฟล์หลัก สมมุติว่าไฟล์ลูกนะครับ ถูกอัปเดตนะครับ ไฟล์แม่ตัวนี้ก็จะอัปเดตตามนะครับ แล้วก็ NWD นี่หมายถึงว่าเป็นไฟล์ที่เสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ เราเหมือนว่าเรา เขาเรียกว่า ทำไฟล์ทั้งหมดให้เป็นเหลือไฟล์เดียว เพื่อที่จะส่งให้ consult หรือให้ส่งให้ใครก็ได้ที่มารีวิวต่อนะครับ ไฟล์ลูกจะไม่ได้ไปด้วยนะครับ เพราะว่าไฟล์ลูกจะผูกติดไปนี้นะครับ มันจะเป็นการ เท่ากับการรวมของ NWC นะครับ มันจะติดไปด้วยนะครับ ไม่ต้องมีไฟล์ย่อยนะครับ ถ้าตัวนี้ไฟล์เซนทัลตัวนี้มันจะมีไฟล์ย่อย เดี๋ยวผมคลิกให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะมี sub มันไม่ได้ โอเคนะครับสำหรับ ตอนนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ